ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เป็นชุดแกะซีลนะครับ อ่าในรถมอเตอร์ไซค์เนาะหรือว่ารถยนต์ก็น่าจะได้นะตัวอันนี้เป็นตะขอนะครับ เป็นตะขอเล็กๆเนาะ เอาไว้เกาะได้นะครับ เกาะตัวซีล อันนี้ของ Total เนาะ ได้มาสี่ตัวนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอาไป test แงะซีลโอเคครับ ก็ก่อนที่จะมารื้อนะครับ ก็จะให้ดูเนาะ นี่ก็คือรถที่ ไม่ได้สตาร์ทนะครับ รถจอดนะดู ไม่เห็นน้ำมันเครื่องเลยนะครับ น้ำมันเครื่องคือหายไปเยอะเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อ่า ถ้าเลยถ้าก่อนถึงตัวแกนสเตอร์หน้าเนี่ย น้ำมันเครื่องก็จะออกตรงจุดนั้นนะครับ น้ำมันเครื่องก็หายนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็คือ ซีลแกนสเตอร์หน้านะครับ เนี่ยสั่งมาเรียบร้อยเป็นของแท้ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ สเตอร์หน้าของ เป็นซีลแกนสเตอร์หน้าของ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว สองพันสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ ก็น่าจะไล่ไปจนถึงปีล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ที่ยังใช้ อ่าตัวเครื่องบล็อกเดียวกันนี่แหละ อ่า แค่เปลี่ยนสีเนาะตัวรถ แล้วก็มีเปลี่ยนบางจุดบ้างนะครับ อ่า แล้วก็เนี้ย ผมสั่งมาแล้วเป็นซีลแกนสเตอร์หน้าจะมาเปลี่ยนนะครับ ก็น่าจะได้แกะเยอะอยู่นะครับ อ่า ก็จะมี เบอร์สิบสองนะครับพักเท้าก็ถอดเผื่อไว้ให้มันทำงานง่ายนะ แล้วก็ตัวคันเกียร์ นี่เบอร์แปด แล้วก็พวก อ่าเซ็นเซอร์จับความเร็วนะครับ สเตอร์หน้าเบอร์แปด เบอร์แปด เบอร์แปด อ่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ผมจะใช้ในการ ถอดในวันนี้นะครับ คีมปากแหลมเอาไว้หนีบตัวสเตอร์หน้าออก แล้วก็พวกนี้จะเป็นเบอร์แปดเอาไว้ขันตัวคันเกียร์เนาะ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นอ่าบล็อกตัวลูกยาวนะตัวนี้เป็นบล็อกยาวไว้ยิง พวกนี้ออกนะครับ อ่าแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นบล็อกใหญ่เบอร์สามสิบเนาะเอาไว้มา เคาะตัวซีลเข้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ถอด อ่าถอดแงะตัวซีลของ Total อันเนี้ย ก็เดี๋ยวจะมาถอดนะครับให้ดู อันนี้ผมก็จะซ่อมสไตล์ของผมเองนะครับ ก็คือถอดแล้วก็ค่อยๆแงะเอาซีลออกเนาะเปลี่ยนของใหม่ ก็อาจจะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นซีลแกนเกียร์นะครับ ก็สั่งมาแล้วเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนทั้งสองเนาะ ก็เครื่องมือประมาณนี้ บล็อกไฟฟ้าด้วยเนาะเออลืมลืมบล็อกไฟฟ้าด้วยนะครับ ประมาณนี้ เครื่องมือ แล้วก็จะมีปิดท้ายด้วย อ่าด้ามขันปอนตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ห้าถึงยี่สิบห้านิวตันเนาะ ก็สำหรับ ฝาครอบตัวสเตอร์หน้าเนี่ยก็ใช้แค่นี้นะครับ ไม่เกินยี่สิบห้านิวตันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ตัวนี้น่าน่าจะแน่นกว่าเพื่อนเลยตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวมาลื้อกันเลยนะครับ มา โอเค ถอดพักเท้าแล้วนะครับ ก็ทีนี้จะมาถอดตัวนี้ เบอร์สิบสอง โอ้โห ดูคราบน้ำมันเครื่องที่ออกมานะครับ คือเยิ้มเต็มเลยอ่ะ อันนี้มันเกิดจากตัวซีลที่มันเก็บ เขาเรียกอะไรกันน้ำมันไว้ไม่อยู่แล้วเนาะ ซีลมันเสื่อมสภาพนะครับอันนี้ โอเค ก็ดึงตัวคันเกียร์ออกนะครับ ทีนี้ก็ไล่ยิงน็อตออก เยิ้มเลย คือน้ำมันเครื่องนี่เต็มตัวน็อตข้อสเตอร์ตัวล่างเลยนะอันเนี้ย โอเค นี่ออกแล้วนะครับ ทีนี้ก็ดึงออกนะครับ โอ้ติดเลยอะดูดิ เหนียวจัด ก็เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดอีกทีเนาะ อ่า ให้ดูก่อน โอ้โห ดู เนี่ย ก็ดูก็รู้เลยว่าน้ำมันเครื่องมันหยดลงมาจากตัว อ่า สเตอร์หน้าใช่ไหมครับ เห็นไหมเนี่ย มันเปียกๆนะครับเนี่ย ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมถือโอกาสเปลี่ยนด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมายิงเอาสเตอร์หน้าออกก่อน แต่แกนสเตอร์ยาวมากนะ น่าจะเผื่อไว้สำหรับ อ่า ยกไปใส่ รถสปอร์ตกับ naked ของค่ายซูนะที่เป็น จี เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ จี เอ็กซ์ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะที่เป็น naked ก็มันจะเยื้องออกมาเพื่อให้ใส่ arm ที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ล้อแม็กใหญ่อะไรประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวยิงเอาสเตอร์หน้าออกก่อน ก็เอากิฟออกนะครับ อ่า ดึงเอากิฟออกแล้วนะครับ แล้วก็ เอาตัวสเตอร์ออก ปลดโซ่นะครับ ก็ดึงตัวสเตอร์หน้าออกเลยนะครับ อึ๊บ อึ๊บ อ่า ออกมาแล้ว โอ้ แต่สเตอร์นี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ก็ทีนี้ก็มาเช็คตัว อ่า ส สรุปซีลรั่วจริงนะครับ อ่า ซีลรั่ว น่าจะต้อง ตัวนี้เป็นตัวเอาไว้ค้ำตัวซีล ก็ต้องยิงออกนะครับ น่าจะแข็งหมดแล้วมั้งเนี่ย อันนี้เป็นเบอร์สิบนะครับ ยิงออกเลยนะครับ เบอร์สิบเนาะ โอ้น่าจะไม่เคยแกะเลยหรือเปล่าเนี่ย สภาพคือ โอ้โห หนักจริงครับวันนี้ มือสิบสองตัว อืม ออกแล้ว เขาเรียกว่าตัวประคองตัวซีลนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็ให้ใช้เครื่องมือตัวนี้ ไม่มั่นใจว่าจะแงะได้ไหม เพราะว่าไม่เคยแงะเลยตัวนี้นะครับ ซีลน่าจะแข็งมากครับ เดี๋ยวต้องลองแงะดูก่อน ล้วงเข้าไปนะครับ แล้วก็งัด อ่ะ ออกแล้วครับ โอ้ย ง่ายจริงดู เออ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่คือซีลแกนสเตอร์หน้านะครับ ที่แข็งแล้วนะอันเนี้ย อ่า มันก็สึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับ แข็งเอาเรื่องเลย ก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดนะครับ นี่เห็นไหมน้ำมันเครื่องมันหยดออกมา นี่ก็จะเช็ดทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวใส่ซีลตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วเวลาใส่ตัวซีลแกนสเตอร์เนี่ยสำคัญนะครับ เราต้องดูนี้ มันจะไม่มีเขาเรียกอะไรบ่ามากั้นนะ เวลาเราจะประกอบเนี่ย เราอย่าเคาะเข้าไปลึกนะครับใช้เทปดำนะครับ มาพัน พันปิดคมไว้ คมตัว อ่า ตัวแกนสเตอร์เนี่ย พันปิดไว้นะครับ พันยากเหมือนกันนะเนี่ย มันแกนมันยาวอ่ะ มันจะไม่เหมือนสแมัชนะ แกนสแมัชไม่ยาวขนาดนี้เนาะ อ่ะ ผมก็จะเตรียมซีลนะครับ พร้อมที่จะประกอบแล้ว ก็ให้ดันเข้า ปึ๊บอ่า ปึ๊บก็ถือว่าดันเข้าง่ายนะ เอามือดันก็ได้อะแทบไม่ต้องเคาะเลย แล้วก็ น่าจะเป็นอันเสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ แล้วก็ให้เอาตัวนี้เนาะ ผมจะเอาตัวประคองเนี่ย ขันบีบเข้าเลย ปุ๊บ นี่ก็เช็ดเลย โอ้โห ดู ทั้งคราบน้ำมันโซ่เนาะ แล้วก็ คราบน้ำมันเครื่องที่มันออกมาจากตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย มันก็มา เป็นคราบแถวนี้นะครับ ฝังแน่นอยู่ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดก่อน เลือกหัวก่อน อันนี้ก็แข็งเอาเรื่องเหมือนกันนะ น่าจะไม่เคยเปลี่ยนนะ มันเลยแข็ง เห็นไหม เออ แข็งมาแล้วเนี่ย ผมว่าตัวนี้มีส่วนด้วยเนี่ย รั่วทั้งสองเลยอะ ฝั่งนี้นะ เนี่ย เนี่ย เริ่มออกแล้ว เริ่มมีน้ำมันเครื่องซึมออกมาแล้วเนี่ย นี่เลยมาสู โอ้โห โอ้โห ออกแล้ว โอ้โห เย็ดแม่ โอ้โห กว่าจะออก หืม สุดท้ายก็ต้องพึ่งไขควงแบนเหมือนเดิม มันสั้นไปนะไอ้พวกเนี้ย แต่ก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับ โอ้โห ตายกูตาย กว่าจะออกได้ งัดอยู่เกือบชั่วโมงอะ ผมก็จะทาตัวนี้ไว้ ขอบมัน ทาทาหน่อยนะครับ จะได้ประกอบง่ายๆ โอเค ก็ทีนี้ก็ให้ใส่เข้าไปนะครับ ก็ค่อยๆเข้าเข้า โอเค ก็เป็นอันเสร็จนะครับ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ค่อยประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ แต่รถก็ยังขี่ไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องหายเยอะนะครับ ก็อาจจะได้เติมน้ำมันเครื่องเพิ่มไปก่อนเนาะ แล้วค่อยขี่ไปร้านซ่อมนะครับ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนพวก ภายในบ้างนะครับ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับการ เปลี่ยนซีลแกนสเตอร์หน้านะครับ แล้วก็ซีลคันเกียร์นะครับ ก็ตัวนี้เล่นเอาผมหอบเลย เพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ตัวนี้เคยเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เพิ่งมาเปลี่ยนประมาณ รถนี่จะวิ่งเกือบแสนโลแล้ว ก็เลยแข็งเอาเรื่องเลยนะครับ ตัวเนี้ย ซีลข้างใน เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ